สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ เดี๋ยวมาดูหัวข้อความรักของคุณนะคะ ปักหลังเนาะ 16 ถึง 31 มกราคมนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแม่หมอจะขอดูของคนโสดก่อนนะคะ แล้วตามมาที่คนมีคู่เนาะ โอเค มา ขอพลังงานของชาวราศีธนูคนโสดนะคะ พวกคุณเป็นยังไงกันบ้างนะ 5 ไม้เท้า ใบแรก 4 ถ้วย โอ้ เงียบมากเลยนะ คนโสดชาวราศีธนูนะคะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรมาเหรอ มันมีความขัดแย้ง มันมีบางเรื่องทัศนคติไม่ตรงกัน มีความขัดแย้ง มีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าความหงุดหงิดใจ ความไม่พอใจ ความไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ตามอารมณ์ ไม่ได้อย่างที่ต้องการ รู้สึกเบื่อเบื่อ รู้สึกเซ็งเซ็ง ไม่พอใจอะนะ มันเป็นอาการไม่พอใจ การทะเลาะกัน การหงุดหงิด มันเป็นความหงุดหงิดอะไรแบบเนี้ย นะ ต้องการความสงบ ต้องการหาทางออกให้กับชีวิต เดี๋ยวคุณจะหาทางออกได้นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่มันเบื่อเบื่อที่มันเซ็งๆเนี่ย เดี๋ยวคุณจะหาทางออกให้กับชีวิตคุณได้นะคะ คุณอาจจะใช้เวลาเรียนรู้หรือว่าศึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือว่าใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มีโลกส่วนตัวสูงสักหน่อยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณไม่อยากจะวุ่นวายหรือว่าสุงสิงกับใครนะ หรือว่าอยากจะเริ่มต้นเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่กรณีเนาะ แล้วก็แล้วแต่บางคนบางท่านด้วย บางคนศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แก้เบื่อแก้เซ็ง นะ บางคนกำลังหาทางออกให้กับชีวิต แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะฝึกวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ด้วยนะคะ นั่งสมาธิการฝึกจิต หรือว่าใช้เวลาอยู่กับตัวเองพอสมควรนะคะ ไม่ค่อยมีโลกภายนอกสักเท่าไหร่นะคะ บางคนแอบซุ่มเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแบบเนี้ยก็ได้ด้วยนะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความรักของคุณคนโสดนะคะ ชาวราศีธนูหน่อยเป็นยังไงบ้าง 6ถ้วยนะคะ ว้าว Lover ว้าว 10ถ้วย ว้าวว้าวว้าว <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์พบรักกับคนต่างวัย นะคะ เป็นรัก ที่เป็นพรหมลิขิตด้วยนะ เป็นคู่รักที่แบบว่าพรหมลิขิตสรรสร้างดึงดูดให้พวกคุณมาเจอกัน เป็นคู่รักต่างวัยนะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำ เป็นชาวราศีเมถุน กรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็ ราศีเมถุนนะคะหรือไม่ก็เป็นคนเก่าย้อนกลับมาก็ได้ด้วยนะคะการกลับมาครั้งนี้มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆมันมีความรักนะคะมันมีความรักมันมีความเสน่หากันอยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าจะเป็นคนใหม่ที่ อายุแตกต่างกัน เขาอาจจะแก่กว่าคุณคุณอาจจะแก่กว่าเขาก็ได้มันเป็นรักต่างวัยนะคะสุดท้ายแล้วประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของความรักใบสุดท้ายมันเป็นไพ่10ถ้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์คบกันถึงขั้นแต่งงานหรือถ้าคนเก่ากลับมาครั้งนี้อาจจะมีเกณฑ์ร่วมหอลงแต่งงานกันไปเลยก็ได้ด้วยนะคะชีวิตค่อนข้างที่จะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากๆในเรื่องของความรัก เนาะสถานการณ์คนโสดนะมีเกณฑ์พบรักมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่แม่หมอบอกเลยถ้าใครไม่ใช่คนเก่าเป็นคนใหม่นะคะคุณมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่เนื้อคู่ที่ถูกใจเนื้อคู่ที่เป็นพรหมลิขิตที่เขาชักนำชักจูงให้คุณทั้งสองคนได้มาพบกันนะคะให้มาอยู่เป็นครอบครัวมีครอบครัวกันแบบนี้เป็นต้น เนาะอาจจะเป็นคนที่ หน้าตาดีด้วยนะหน้าตาดีดูสวยดูหล่อแบบเนี้ยด้วยนะคะ ดีมากๆเลยอะมาดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะแม่หมอขอดูหน่อยคนคนนี้เป็นใครคะ เป็น5ถ้วย เป็นไพ่พระ เป็น2เหรียญนะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนเก่าของคุณเคยผิดหวังเคย คนในอดีตนะคะคนที่เคยผิดหวังกันมาก่อนนะแล้วกลับมานะคะกลับมา เคลียร์ปัญหาหรือว่าเขาเรียกอะไรทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมีไพ่พระขึ้นมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถือว่าการกลับมาครั้งนี้เป็นความรักที่ดีจริงๆมันตัดกันไม่ขาดนะ2เหรียญนะเป็นความรักที่มันตัดกันไม่ขาดนะยังไงมันก็ต้องกลับมาแบบนี้เป็นต้นนะคะถ้ากรณีเป็นคนเก่าถ้ากรณีเป็นคนใหม่เขาคนนี้อาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก็ได้นะคะอกหักผิดหวังช้ำรักอะไรมาแล้วก็ มาเจอกับคุณนะคะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักนำมาเห็นไหมไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักนำมาชี้นำมาให้พบเจอกันให้พวกคุณทั้งสองได้มาเจอกันแบบนี้เป็นต้นนะคะมันเป็นความรักที่มัน มีโยงใยหรือว่ามันเชื่อมโยงต่อกันแบบนี้เป็นต้นนะคะคุณอาจจะเป็นคู่รักในอดีตชาติก็ได้ที่ถูกนำมาเจอกันแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันเป็นความรักที่มันผูกความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตนะมันตัดกันไม่ขาด เนาะโอเค มาดูนะแล้วคุณจะได้คบกับเขาไหมนะ คุณจะได้คบกับเขาไหมคะ ได้คบแน่นอนนะได้สานความสัมพันธ์แน่นอนนะ8ไม้เท้านะคะ Wheel of Fortune แล้วก็8เหรียญนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าได้นะ หรือไม่ก็เป็นคนใหม่นะคะมาด้วยพรหมลิขิตแท้ๆเลยนะมาด้วยสิ่งเขาสรรสร้างเป็นเขาเรียกอะไรอะ Wheel of Fortune อะทำให้คุณต้องได้มาเจอกันมันเป็นพรหมลิขิตนั่นแหละเขาเรียกว่าพรหมลิขิตนะทำให้คุณต้องมาเจอกันมีเกณฑ์การเดินทางการสื่อสารคนบางคนคุณอาจจะได้สำหรับบางท่านนะคุณอาจจะได้สื่อสารกันแล้วก็ได้นะคะถ้ายังไม่อย่างนั้นมีเกณฑ์การเดินทางที่จะได้พบปะได้เจอกันนะคะได้สานความสัมพันธ์กันแน่นอนความรักเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงมีธาตุเหรียญมีเหรียญขึ้นด้วยนะคะเป็น ธาตุดินนะคะพฤษภมังกรกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แม่หมอมองว่ามันเป็นความรักที่มั่นคงทีเดียวนะเห็นไหมล่ะมันมี10ถ้วยขึ้นมาคุณจะได้แต่งงานกันนะคะมันเป็นความรักที่มั่นคงมันเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่นด้วยนะคะหนักแน่นในความสัมพันธ์หนักแน่นในการคบกันแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับคนโสดแม่หมอยินดีด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ที่ดีนะคะสานความสัมพันธ์ที่ดีไปจนถึงขั้นแต่งงานได้เลยเนาะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมาเนี้ยคุณจะสานความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วนะคะไม่ช้าไม่นานไม่ต้องรอนานด้วยนะคะ จะสานความสัมพันธ์แบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรความรักเติบโตอย่างรวดเร็วอ่ะมี Wheel of Fortune มาความรักจะขยายโตขึ้นโตขึ้นแบบรวดเร็วเลยนะคะจนถึงขั้นได้แต่งงานแม่หมอมองว่าไม่นานนะคะคบกันไม่นานก็อาจจะได้แต่งงานกันเลยก็ได้ด้วย โอเคเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมว่าคุณจะได้เจอกันที่ไหนนะคนโสดเยี่ยมมากๆเลยอ่ะ ไพ่ออกมาสวยสวยสุดๆนะคะมาดูซิคุณจะได้เจอกันที่ไหนนะ ควีนถ้วยสถานที่โรแมนติกสถานที่ใกล้น้ำกลางคืนโรแมนติกกลางคืนโอ้10ดาบขึ้นมาทำไมเนี่ย นะอาจจะเป็นสถานที่อะไรอ่ะ10ดาบอ่ะโรงพยาบาลเหรออะไรที่มัน <laughs> ไม่น่าใช่นะแม่หมอมองว่า นะคะอาจจะเป็นสถานที่กลางคืนแหละนะอาจจะบ่งบอกถึงได้ความเป็นกลางคืนก็ได้สถานที่โรแมนติกนะคะที่คุณจะได้เจอกันเป็นยามค่ำคืนอาจจะเป็นสถานที่ใกล้น้ำไพ่นี้ก็ใกล้น้ำไพ่นี้ก็มีน้ำไพ่นี้ก็มีน้ำนะคะแม่หมอมองว่าคุณอาจจะเจอกันที่ทะเลก็ได้นะคะ เนาะ ไปเดินริมทะเลชมจันทร์อยู่ดีๆเจอกันอะไรแบบเนี้ยนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคนโสดเดี๋ยวมาต่อกันที่คนมีคู่นะชาวราศีธนู สวยอะสวยมากๆเลยไพ่ออกมา อ่ะมาดูนะคะชาวราศีธนูนะคนมีคู่แม่หมอดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะคนมีคู่ชาวราศีธนู เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยคนมีคู่ชาวราศีธนู7ไม้เท้านะคะ2ไม้เท้า 8ถ้วยเกิดอะไรขึ้นหนอชาวราศีธนูค่อนข้างเหนื่อยเนาะหรือว่ามีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตมากมากเหมือนกันสำหรับคนมีคู่นะคะ เหมือนมันมีอะไรให้คุณต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันอะไรแบบเนี้ยมีคนขัดแข้งขัดขาถ้ามองในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีคนอิจฉาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ในความโดดเด่นของคุณแต่คุณจะเหนื่อยมากๆนะเหนื่อยแล้วก็ต้องต่อสู้หรือว่าชีวิตมันมีอุปสรรค นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์หรือว่าบางคนมองหางานใหม่ๆก็ได้นะคะมองหางานใหม่หรือมองหาธุรกิจออนไลน์มีการติดต่อสื่อสารทางออนไลน์แบบนี้เป็นต้นนะคะ มีเกณฑ์การสำหรับการมองหางานใหม่ๆนะคะหรือว่าการขยับขยายธุรกิจก็ได้นะเป็น2ไม้เท้านะคะ สุดท้ายแล้วมันเป็น8ถ้วยนะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำเอาไว้อะคุณอาจจะล้มเลิกมันกลางคันก็ได้ประมาณว่า มันเหนื่อยมากมันอุปสรรคมากอะไรแบบนี้แล้วทำให้คุณเกิดความรู้สึก มันไม่ไหวแล้วมองหางานใหม่สุดท้ายแล้วคุณต้องละสิ่งเก่าๆบางคนออกจากงาน บางคนลาออกจากงานเลยทนไม่ไหวทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วฉันไปละอะไรประมาณนี้เหมือนธุรกิจก็เหมือนกันนะ8ถ้วยออกมาหรือจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องดูเพิ่มเติมนะคะขอดูพลังงานคู่ของคุณนะคะชาวราศีธนู ขอดูพลังงานคู่ของคุณหน่อยค่ะชาวราศีธนู สี่ดาบ โอ้ มาแนวนี้ละTower คุณทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ย มันมีเกณฑ์ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เริ่มนิ่งเงียบ หรือเปล่าคือตัวเขาค่อนข้างนิ่งเงียบมากๆนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาป่วยไหมถ้าเขาไม่ป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ไหมอ่ะคือเขาค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบมากๆเลยนะคะไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าอะไรทั้งนั้นชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือว่าความรักอะไรก็ตามนะค่อนข้างที่จะเงียบ ราบเรียบมากๆอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆ ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย นะเขาเป็นคนหัวร้อนเป็นคนใจร้อนเอาแต่ใจ เอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์ หรือว่าระวังในเรื่องอุบัติเหตุฟืนไฟ การตกจากที่สูงหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นการทะเลาะวิวาทได้ด้วย นะคะอาจจะเป็นการทะเลาะวิวาทได้ด้วยนะเป็นเพราะความใจร้อนอารมณ์ร้อนของเขาเลยทีเดียวเขาอารมณ์ร้อนมากนะอารมณ์ร้อนใจร้อนมากๆมีเกณฑ์การทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ย นะเดี๋ยวแม่หมอขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ จะดูซิว่ามันเป็นเรื่องนี้หรือเปล่านะคะขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณหน่อยนะคะชาวราศีธนู มีเกณฑ์การทะเลาะเป็นคนเก่ากลับมาเพิ่งกลับมาใช่ไหมชาวราศีธนูหรือว่าคุณเป็นรักต่างวัยก็ได้นะมีเกณฑ์การทะเลาะการขัดแย้งทัศนคติที่มันไม่ตรงกันหรือบางคนคุณต้องจากกันอยู่ไกลกันก็ได้ มันทะเลาะกันด้วยแล้วก็มันอยู่ไกลกันด้วยนะคะ อาจจะเป็นการทะเลาะกันเพราะความไกลไหมสุดท้ายแล้วตัวคุณเองอ่ะมันก็มีเกณฑ์ไกลนะเนี่ยเห็นไหมภาพ8ถ้วยเนี่ยมันก็เป็นหมายถึงว่าพวกคุณอยู่ไกลกันห่างกันไกลกันแบบนี้เป็นต้นหรือมีเกณฑ์ต้องจากไปหรือว่า ไปทำงานในที่ไกลๆอะไรแบบนี้คือการไปด้วยในเรื่องของการงานก็ได้ด้วยนะคะ แม่หมอมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมีเกณฑ์การมีปากเสียงอ่ะ มีปากเสียงหรือว่ามีการทะเลาะกันด้วยทัศนคติความเห็นที่มันไม่ตรงกัน นะด้วยความไกลเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้ไปทำงานที่ไกลๆเป็นชาวต่างชาติไหมเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ อยู่ไกลกันคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันอ่ะหรือว่าเพิ่งจะต้องไกลกันก็ได้ด้วยนะคะ มันทำให้มีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความสัมพันธ์ที่มัน มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะขอดูสรุป3ใบนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีธนูคนมีคู่นะคะ ถ้าคุณทะเลาะกันห่างกันไปนะแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์จะได้กลับมารักกัน มันยังรักกันอยู่มันยังหลงไหลกันอยู่มันยังเป็นพรหมลิขิตนะที่คุณยังไงคุณต้องกลับมามันมีไพ่กลับมาแล้วเนี่ยเห็นไหม6ถ้วย6ดาบนะคะแล้วก็1ถ้วยเป็นเกณฑ์การกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่นะกลับมารักกันใหม่แบบนี้เป็นต้นนะคะมีเกณฑ์ได้กลับมานะสำหรับคนมีคู่นะคะโอเคก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะขอให้พวกคุณโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ